อย่าบังบัง ว้าว จะทำยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Oh My Day Off วันนี้เรามาอยู่ที่งาน
มาดีกา
สีรุ้ง
เออ เป็นงานที่ใหญ่มากของออสเตรเลีย มีปีละครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ
แล้วปีนี้ฝนตกทุกคนตกจริงตกจัง
อืม
ตกแล้ว
ดีที่มันยังตกไม่แรงไง
เนี่ยแรงแล้วเนี่ย
ไม่ลมเฉย
ลงแรงแล้ว
อ๋อ <laughs>
เปิดคลิปปุ๊บฝนตกปั๊บ
อืม
ตอนนี้เขากำลังเซตขบวนอยู่นะทุกคน
ใช่
ตอนนี้เวลาประมาณจะทุ่มหนึ่งแล้ว เห็นว่าเขาบอกว่าขบวนเริ่มเดินตอนหนึ่งทุ่มนะ
อืม ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่ง
คนเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้คือเราอยู่ทางหัวหัวขบวนอะ เดี๋ยวขบวนมาจะถ่ายให้ดูแล้วเราจะพาไปเดินดูบรรยากาศรอบๆนะ
ครับ
ตอนนี้ก็ขอยืนดูก่อน
Okay.
ไปไหนไม่ค่อยได้ฝนตก
ใช่
เออ
รอดู รอดู รอชมบรรยากาศว่าจะเป็นยังไงเนาะ
Okay.
เอาจริงๆงานนี้นี่ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ๆระดับโลกเลยนะเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าเขาจะมีนักท่องเที่ยวมาจากทั่วโลกเลยมันจะเป็นงานเกี่ยวกับชาว
เออใช่
แอล จี บี ที เป็นการเรียกแบบไม่ได้เรียกร้องสิทธิ์อะไรนะ เป็นการโชว์เนาะ
อืม
โชว์พลังอะ่ะ เป็น เป็นงานแบบเป็น festival ที่ใหญ่เหมือนกัน
อืม
เขาจะมีสัญลักษณ์ก็คือเป็นธงสีรุ้ง เออ เป็นหลากสีอย่างเงี้ย เหมือนว่าก็คือแบบความหลากหลายทางเพศ
อืม ครับ
เราจริง ๆ เราเข้าร่วมเกือบทุกปีเลยนะ ไม่ได้เข้าร่วมเดินขบวนนะ แต่ว่ามาดู
ตื่นหูตื่นตาตื่นใจ
ใช่ เขาจะแบบมีจัดเป็นขบวนขบวนประเทศนู้นประเทศนี้ โชว์นู้นโชว์นี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วคนที่มาดูแบบพวกเราอ่ะ
อืม
เขาก็จะจัดแต่งตัวแบบจัดเต็มมากๆ
ใช่
เดี๋ยวยิ่งดึกไปก็ยิ่งยิ่งแบบยิ่งม่วน
ตอนนี้คนกำลังเริ่มมากัน
ทุกคนเขาก็จะโชว์ของกัน
อืม เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนไหม
โอเค
อ๋อ thank you
ยังไม่ทันเดินมาเท่าไหร่เลยทุกคนได้ของฟรีแล้ว คนละสองขวด Energy Drink เป็นช็อต อุ้ยตูด
ไปดูตูดเขาเหรอ
นี่นี่
อ๋อ เลิศมากแม่
ทางนี้ก็ค่อยแต่งตัวหน่อยเนาะ
เออ ดูคนนั้นนี่ ไม่ต้องสูงก็ได้ ขอแค่มีไม้ <laughs> มา
แมนๆอย่างเรา
ครับ
เปิดขวดอุ้ยกินน่ะ
Orange Orange
กันไง
ว้าว
<laughs>
ว้าเด้อ
เอาเอา
ตูดน่ารักจริง คนนู้นอะ
เอามาใส่ตูดน้องก็ได้ ปีปีเอามาใส่
ไม่เห็นอะ
เดินไปดูนี่ไหม
ไม่เห็นอะ
ชาดูไทยข้างหลังไปเลยทัวร์สนใจบันนี่แล้ว สนใจกระต่ายน้อยแล้ว ไม่สนใจพี่ไทเกอร์แล้ว
บันนี่น้อยน่ารักนะ
ไม่สนใจพี่ไทเกอร์แล้ว ซื้อมาให้น้องดิ
ขาวโป๊ะ
ซื้อมาให้น้อง
ขาวโป๊ะ
กระต่ายดำแสนซน
คนเริ่มเยอะแล้วทุกคน
มันยาวไปถึงนู่นถึงไหนก็ไม่รู้อ่ะ
น่าจะเดินไปชั่วโมงเลยมั้งกว่าจะไปถึงนู่นน่ะ
โอ้ยเมื่อกี้ผู้หญิงคราวนี้ผู้ชาย
ตอนนี้เขากำลังกลับขบวนละ
กำลังจะตั้งขบวน
กำลังตั้งขบวนกลับ
ขบวนกำลังจะเดินมาแล้ว เปิดขบวนด้วยรถ chopper เหรอ chopper ฮาร์เลย์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออ
เราอยู่ไกลอ่ะมองไม่ค่อยเห็น หวังว่าในกล้องจะเห็นนะ
วันนี้แต่ละคนแต่งตัวเลิศมาก
อยากติดกากเพชรมั่งอ่ะ ไม่ได้เตรียมตัวมาเลยอ่ะ First Nations ลำโพงโคตรดีอันเนี้ย แต่มันจะเป็นไรไหมมันโดนฝนอะฝนตกใส่บูธดีเจไม่เป็นไรหรอ
ถ้าเกิดว่าตรงตรงที่เรายืนนี่
White purple
ถ้าระดับสายตานี่เห็นอย่างนี้เลยนะเนี่ย ไม่เห็นอะไรเลย ตกจากใบไม้ รถดับเพลิง อันนี้ชมรมดับเพลิง อ๋อเลิศ
ท่าเต้นพี่หน่อย
เออ เลิศเลิศ ทำไม่ทันแล้ว
ดับเพลิงเล่นใหญ่มาก
เออ
อ๋อ มันควันอันนี้
โอ้โหเลิศเนาะ ขบวนตั้งแต่ทุ่มครึ่ง นี่สองทุ่มครึ่ง ชั่วโมงหนึ่งยังไม่หมด
ไอ้น่ารักตัวนั้น โอ้ย
จอดจุดพลุด้วยทุกคน คืออะไรอ่ะ หุ่นหมี
เออ สายหมีไง
เออ สายหมี สายหมี
โอ้ยสายนี้น่ารักสุด
<laughs>
<laughs>
เลิศมากจ้า เหมือนนะเหมือนคนไทย้นะ
โอ ยชาติอะไรไม่รู้เลิศ
ไม่ใช่เหรอ
จึ้ง โอ้ยเหมือนเหมือนเหมือน โอ้ยเจ้าหน้าที่หล่อมาก My husband อยากไปขอถ่ายรูปกับนางเนาะ
แต่เขาก็เลิศจริง
ฮะ
แต่เขาก็เลิศจริง ถ้าไปขอถ่ายกับนางนางจะถ่ายด้วยไหมล่ะ
ไม่รู้
แต่แต่นางก็โป๊เกินไปนะ ฮะ
อาจจะติดเลทอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แต่นางก็ปิดอยู่ไง
แต่ดูไม่น่าเกลียดเนาะ
ขบวนหลังๆนี้เริ่มจะมีสีสันขึ้นมาหน่อย เริ่มจะมีตื้นๆหน่อย ว้า
ก็นึกว่ามันลอยได้
เออ
งานน้องจะกินน้ำเอาไหม
โว้ไอ้นั่นน่ะรัก
อุงอุง
มิสเตอร์เกรย์
ว้า น่ารักอ่ะ
สองชั่วโมงขบวนยังยาวอยู่เลย
สองสองชั่วโมงกว่ายังไม่จบเลย แล้วท้ายๆนะแบบ
เลิศเนาะ
เจริญหูเจริญตามาก
เลิศมาก
โอ้เลิศเลิศมาก
โอ้ย
เลิศมาก
เลิศยังไงนะ
เออ
ดูดูคนข้างหน้านี่
โอ้ยเลิศ
โอ้ดูบนรถ
เลิศเลิศชอบชอบเพลงอ่ะดูกางเกงในเวอร์ซาเช่ทั้งตัวเลยนะ
เออ
เดี๋ยวก็แตกเนี่ย
ก็ว่า น่ากลัวด้วย
ควรให้เด็กไปถือป้ายแล้วให้ลุงอยู่ข้างบน เนาะ
ลำโพงเลิศเลิศ
เป็นคนคิ้ว
หมดแล้ว โคตรถูก อันนี้อะไรเหรอ พยาบาลเหรอ ด็อกเตอร์
หมอหมอ เลิศ อันนี้ขบวนของหมอ
จริงดิ
ด็อกเตอร์
โอ้เลิศเนาะ
นี่ไงใส่ใส่หูฟังด้วย
It's alright. เพลงสุวรรณ
อุ้ยมัดเชือกพันธนาการ โอ้ยเห็น
สตูดิโอ
มัดเชือกด้วย โอ้ย
โอ้เลิศอ่ะ
อันนี้อันนี้ออกแนวซาดิสอะไรเงี้ย
เออ
เนาะเนาะ เราเนี่ยอดข้าวอดน้ำยังไงถึงตอนเนี้ย ก็ไม่ได้กินข้าวเย็นเลยนะ
หิวไหม
กล้องทำไมชัดจัง
หิวไหม
ยังค่ะกำลังม่วน
ปวดฉี่ตอนนี้
หน้ามันมากเลยดู
แล้วมันไหม แล้วมันไหม
โอ้ยดูกล้ามหน้าท้องพ่อสิ
ดูแต่ละคนนี่มีมีแต่ตัวแบบ ถึกๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
อันไหนเอลดีแชร์
นี่เรายืนมาประมาณ
สี่ทุ่มแล้ว
เรายืนมาประมาณสองชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยสามจะสามชั่วโมงแล้วมั้งใช่ไหม
ลาติโน นี่แหละคนหุ่นเลิศ
ถ้าเต้นได้เด้อ
มวยมวย Boxing Club หุ่นลดเลิศหน่อดูกล้ามน่ะ
เออ แล้วไม่เห็นบนรถเมื่อกี้เหรอ
อันนั้น
ขยับไปหน่อยได้ไหม
ว้าว้าว้า
โอ้ย
เลิศ เลิศแรงมาก
อะไรอ่ะ ว้า ว้าเลิศ
โอ้ยตูด
ตูดตูด
อะไรนะ
ทำไมรักตลกจัง
ตลกอะไร
อะไรนะอุ้ยตูด
นั่นนะ อากิมาดูตูด
<laughs>
อย่าบังฝรั่ง
หมากฝรั่งเหรอ
ว้าว จะทำยังไงถึงจะไปถึงคอนเสิร์ตนั่น
เออ
นักกีฬาเนาะ
ร้ายกาจ ร้ายกาจ
หรอ โอ้โห หุ่นน่ะเลิศ ฝนตกอีกแล้วเหรอ
ปล่อยปล่อย
จบแล้วนะคะ
ก็จบไปแล้วสำหรับคืนนี้เนาะ
ใช่
เราอยู่ตั้งแต่เริ่มพาเหรดจนจบ
ใช่ยังไม่คิดเลยว่าจะอยู่จนจบขนาดนี้ ไม่เคยมีปีไหนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ
ใช่ ใช่
อันนี้ก็คือแบบกำลังวุ่นวาย คนเขากำลังเดินไปที่
เขาสนาม
สนามมอพาร์คใช่ปะ
ครับ
กี่โมงแล้วเนี่ย แล้วตอนนี้สี่ทุ่มครึ่ง
หมดแล้ว
เรามาตั้งแต่น่าจะประมาณหกโมงนะ
อืม
หกโมงกว่าแต่ขบวน
ใช่ออกจากบ้านหกโมง
ขบวนเขาเริ่มเดินก็คือทุ่มครึ่ง
อ่ะ
ถึงสี่ทุ่มครึ่ง
ครับ
เออ แล้วตอนนี้ก็คือยังไม่จบนะ
ใช่
เขาก็ยังจะเราอยู่แบบหน้าหน้าต้นขบวนเลย
ใช่
และตอนนี้เขาก็คือกำลังจะเดินไปที่สนาม เออ แล้วก็น่าจะมีคอนเสิร์ตอีกแต่
ใช่
เราไม่ไหวแล้วอะ
ปวดขาแล้วปวดฉี่ด้วย
ปวดขามาก หิวข้าวด้วย แต่ว่าปีนี้คือแบบสนุกมาก
ใช่
enjoy มากๆ สนุก ยังไงก็ติดตามครั้งต่อไปเนาะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ติดตามว่า คลิปต่อไปเราจะพาไปที่ไหน
ครับ
วันนี้เอาจริงๆมีแต่มีแต่คนเมา
กำลังวุ่นวายเลยตอนนี้
กำลังวุ่นวายขวดแก้วแตกเต็มเลยอ่ะ
ใช่
เออเนี่ย ดูดิขยะเสียงอะไรแบบวุ่นวายมากเลย เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศขากลับด้วยว่าระหว่างที่เราเดินกลับอ่ะ ขยะเยอะแค่ไหน
ครับ
เออ อุ้ยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ พอขบวนอ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมเดินพาเหรดเสร็จแล้วอ่ะ มันมีคนไล่เก็บอย่างนี้เลยนะ คือแบบเขาทำงานเร็วมากเลยนะ
ใช่
ต่อท้ายขบวนก็คือมีคนมาเก็บไอ้ที่กั้นเลยเคลียร์พื้นที่เลยอ่ะ
เคลียร์พื้นที่เลย
คือแบบนะรถเข้าชาร์จอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
เลิศ
โอ้โห สงสัยรถเก็บไอ้นั่นมั้ง เก็บที่กั้นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้นี้มีคนมาดึงที่กั้นแล้ว
อ๋อ ดึงออก
ดึงดึงออก เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเริ่มไล่เก็บ คันหลังจะเริ่มเก็บก่อน โอ้โหวุ่นวายมาก เดี๋ยวยังไงพาดูตอนกลับเนาะว่า เราจะเจออะไรบ้าง ตอนนี้เราสภาพเต็มร้อยนะ เพราะเราไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์เลยวันนี้
ใช่
เราเราเมาดิบมากเลยนะ ก็
ยังไงก็ฝากติดตามนะครับว่าคลิปหน้าเราจะไปกันที่ไหนเนาะ
โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ
ค่ะ ยังไงดูท้ายคลิปด้วยนะ มีท้ายคลิปด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศความวุ่นวาย โอเค ไปแล้วนะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ดูดูดูเขาก็เคลียร์ทางอย่างนี้เลย
ทำงานเร็วมากอ่ะ แล้วแล้วคิดว่า
ใช่
แล้วคิดว่าคนเก็บคนเก็บทางเก็บไอ้ที่กั้นอย่างนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วจะมีรถเก็บขยะตามมา คิดว่านะอุ้ยดูหุ่นเลิศเลิศดูชุดเขาเลิศมาก ดู
แล้วรถตำรวจก็ตามปิดหลังเลย แล้วดู แล้วเขาก็เคลียร์เก็บอย่างนี้เลยอ่ะ
แล้วตำรวจก็เดินคุมอ่ะ
อืม
คือ
ก็เลิศอยู่นะ
แล้วคนเยอะมากตรงนั้นอ่ะวุ่นวายมาก แล้วมีคนเก็บเก้าอี้น่าจะเอาเก้าอี้ไปกลับบ้าน เก้าอี้นี้เขาขายเขาขายกันแบบเหยียบอ่ะ ตัวละสิบห้าดอลแล้วพอจบงานอ่ะ ก็เหลือเต็มเลยบานเบิก
ไม่มีใครเอากลับ
เออดูเลิศเลิศ
ตำรวจเริ่มมาไล่แล้ว
แล้วเขาไล่ให้ขึ้นบนถนน ให้ขึ้นบนฟุตบาท เพื่อที่เขาจะได้เคลียร์วุ่นวายมากเลย ไม่เคยดูตอนจบ